ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up แพ็คฮีโร่อครับ จัดไป จานหญิงมาเดิมหน่อยเว้ย มาว่ะจาน เฮ้ย มาว่ะ เกาหลีปาร์คจีซุงเหรอ ก็ต้องใช้คำว่าพอดีคำนะครับ พอดีคำนะ ตัวเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยตัวเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยตัวละ80,000ไอ้เหี้ยพอดีคำก็ไม่ใช่ครับจ้ะจัดไป ไมโมราเลส มาวะ โปแลนด์ดูเด็ก ก็รับแพ็คใช่ครับ ดูเด็ก เจอซี่ดูเด็ก แล้วเปิดได้คีวิวพอได้นะคีวิว มาวะ โปแลนด์เอสซีเอ้ยสโมลาเล็กก็ยังดีก็ยังดี โปแลนด์เหมือนกันแต่รอดไปครับสโมลาเล็กไอ้เหี้ย คู่แข่งสโมลาอลูมิเนียมไอ้สัตว์สโมลาเหล็กครับไอ้เหี้ยรอดไป มาวะ อังกฤษวะ RM ใครวะ แม่งมีหลายตัว ใครวะ โอ้โห แม็กมานามานแม็กมานามาน จัดไปครับน้องมอส มาวะ เฮ้ย ออสเตรีย ST ใครวะ ไอ้เหี้ย ทีมเคฮิว สีโดนี่ เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวเกิน 87 แล้วครับเนี่ย มาแล้ว เฮ้ย ยูไนเต็ดสเตท CF โดโนแวน ออกของสีโดนี่เอามาแล้วไอ้เหี้ยแกฟฟิตี้ มาวะ USACF เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดโนแวน ขอบคุณครับแก๊ปฟิตี้ขอบคุณครับโดโนแวน มาวะ สวีเดนโบลลิน ไอ้เหี้ยละจุง อยากคุย มาหน่อยเว้ย อังกฤษ RW โจโค ไอ้เหี้ย โจโคครับก็ยังดีนะโจโคถือว่ามีราคาครับ ถือว่ามีราคาถือว่าโอเคแต่ผมเปิดมานี่ผมยังไม่ได้เกิน87เลยนะ Black E ฟินแลนด์ลิดมาเน่นนี่ได้ตัว88แล้วครับ ไอ้เหี้ยแต่ลิดมาเน่นดูดบอลดีครับ ลีกเนเธอร์แลนด์ เปิดซับ มาวะ เอ้ยเอ้ยอาเบดีเปเล่ครับเย่ ปู เย่ ปูเย่อาเบดีเปเล่ครับ89ไอ้เหี้ยเรทดีครับเรทดีไอ้เหี้ย เรทดีครับไอ้เหี้ยมาแล้วครับไอ้เหี้ยเริ่มมาว่ะเครื่องเริ่มติดครับเครื่องเริ่มติด ไอ้500,000ครับเรทดีครับไอ้ ครับชีตี้ มาวะชีตี้ ยูไนเต็ดสเตท CF โดโนแวน มาหน่อยเว้ย มาวะส้มๆเยอรมนีเอทีฟอลเลอร์ปะไอ้ที่มันมีใครบ้างวะฟอลเลอร์เหรอครับฟอลเลอร์ปะ ไอ้เหี้ยมาริโอโกเมสไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาริโอโกเมสมาริโอโกเมส เรียบร้อยจัดไปมือถือเรทดีเว้ย มือถือเรทดี โอ้โหมีลีโดเอื้อ มาวะเฮ้ย นอร์เวย์ LB รีเซ เอือ ดิงจัดไป เยดิงมาหน่อยเว้ย มาเว้ยเยดิง อังกฤษ CB คิงถือว่าพอดีคำครับพอดีคำครับ คิงครับ พอดีครับเย้คิงโยกคิงโยก มาวะ เอ้ยอุรุกวัย CF ไอตัวใหม่ปะ ฟรานเซสโคลี่ปะนี่ไงเฮียมีคนทักได้พอดีเลยครับฟรานเซสโคลี่ครับแพงนะ ผมว่ามันดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่มันแพงมากเลยครับไอ้เฮีย แพงจัดแล้วมันยิ้มด้วย <laughs> แต่แพงจัดเลยอะไอ้เหี้ยตัว 300,000ครับไอ้เหี้ย ครับผมครับ ครับเตล มาหน่อยเว้ย สวีเดน ST โบลลิล โบลลิล โบลลิน จัดไป เฮ้ยเนเธอร์แลนด์สไลเดอร์เอาเหี้ยลืมเปิดจอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยลืมเปิดจอไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยลืมเปิดจอไอ้เหี้ยสไลเดอร์ไอ้สัตว์กูมันอยู่คนเดียวเลย ไอ้เหี้ยสไลเดอร์ตัว200,000ไอ้สัตว์กูก็ นี่แหละครับชีโนล่า นอร์เวย์เอทีโอเลกุนนาโซคแจ แบงค์เซฟบอย มาวะ ใครวะเบอร์บาตอบ ดีมีท่าเบอร์บาตอบดูดบอลทอง มาน้ำปลาปลา มาวะ แบบเบลอๆด้วยว่ะอยู่ในเทสเทส LM ใครวะ เอ้าใครวะ อ๋อเบียสลี่ เอื้ออยู่ดี <laughs> มาวะ อังกฤษวะ RW โจโคปะ โจโคปะ โจโค เรดดีครับเรดดี โจโคครับ มาวะ โอ้ยซาอุเอทีเอาจาแบ ปั่นทอง มาวะ โปรตุเกส CAM ฟูเต้ปะเอ๊ะฟูเอ๊ะลุยคอต้าฟูเต้ใครวะไอเฮียลุยคอต้า มาวะเปีย อังกฤษ CBK เยง ได้เค น้องปอ มาวะ อังกฤษ ST ปีเตอร์คราวช ปีเตอร์คราว เอวีรอน มาวะฝรั่งเศส LB บอมพาสเตอร์ บอมพาสเตอร์อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องแตกครับบักเดีย มาวะ เฮ้ยอิตาลีเฮ้ยดีนาตาเล่ ดีนาตาเล่เหี้ย ไอ้สัตว์เหี้ยดีนาตาเล่เหี้ย มาว่าบักเดียครับไอ้เหี้ยล้านกว่าครับ บักเดียเหี้ย หาเรื่องรวยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอยู่ดีไม่ว่าดี พร้อมแตกเพราะบอลไม่แท้เอ้ยผมว่ามาว่ะผมว่ามาคีซิโอครับ ผมว่ามาคีซิโอครับ อิตาลีมานี่เฮตลอดเลยนะไอ้ที่อังกฤษ SC อังกฤษ SC ปีเตอร์เขา ปีเตอร์เขา จัดไปหนึ่งเต้นนี่เฮีย กับ จอร์เจน มาวะ มาวะ เกาหลีปาร์คจีซุงครับผม พอดีคำพอดีคำเฮียปาร์คจีซุงครับผม พอดีคำครับพอดีคำเฮีย พอดีคำครับปาร์คจีซุงเฮีย ขอบคุณครับ จัดไปครับนอนน้อย ยูไนเต็ดสเตท LM เบียสลี เบียสลี ของน้องกอครับ แอบดูหน่อยแล้วกันของน้องกอ จัดไป อันนี้อะไรวะ เพสไตล์ไม่มี finesse shot ไม่ใช่ดินาตาเล่แน่นอนนะครับ สามอันแรกไม่มีแต่สามอันแรกไม่มีก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ โอ้ ลำบากแล้วกู ลำบากแล้วไอ้สัตว์ โอ้ มึงเตะบอลเป็นจริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยมีวิ่งเร็วกับอึดไอ้สัตว์ มีวิ่งเร็วกับอึดครับ แล้วก็มี quick step ด้วยว่ะเฮ้ยแสดงว่าเป็นตัวเร็วอ่ะ มีทั้ง rapid มีทั้ง quick step เลยครับเหี้ย ใครวะแสดงว่าเป็นตัวเร็วครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว แสดงว่าเป็นตัวเร็วอ่ะ stamina 90ครับ defense 73ไอ้เหี้ย back ไอ้สัตว์ dribbling 86ไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว เบียร์สลี เฮ้ย ไอ้เหี้ยอยากเลิกแล้ววะไอ้สัตว์ ลิงเมสซี่ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า